สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปูนะคะ วันนี้มีที่ดินสวยๆวิวภูเขามานำเสนอกันนะคะ ที่ดินจำนวน สาม ไร่ค่ะ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงค่ะ ขายในราคาไร่ละ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทค่ะตำบลท่ามะปรางอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ นี่คือที่ดินที่ปูยืนอยู่นะคะ นี่ค่ะ ที่ดินเราจะเห็นไหมคะ วิวภูเขาล้อมรอบเราไว้เลยค่ะ นี่เลย ภูเขา สวยๆวิวธรรมชาติเลยนะคะ ที่ดินนะคะตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะถมไว้แล้วประมาณจำนวนหนึ่งไร่นะคะ เราสามารถก่อสร้างบ้านได้เลยค่ะ นี่เลยหนึ่งไร่ค่ะ ถมไว้แล้ว ที่ของเรานะคะ ด้านหลังนะคะเห็นไหมคะ จะติดกำแพงนะคะ แล้วก็เลี้ยวลงมาตรงแถบป่าสะเดานะคะ แล้วก็เลี้ยวลงมายาวเข้ามาตรงนี้เลยเห็นไหมคะ นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็กว้างนะคะ ติดถนนคอนกรีตนะคะ เจ็ดสิบ เมตรค่ะ นี่เลยจะเป็นลักษณะแบบนี้ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติค่ะ น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมนะคะจำนวน สาม ไร่ค่ะ เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงในราคาไร่ละ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทค่ะตำบลท่าปางอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีค่ะ อยู่ห่างจากถนน สี่ เลนเส้นบ้านนาแก่งคอยเข้ามาถึงแปลง ที่ตรงนี้นะคะ สอง กิโลเมตร อยู่ห่างจากถนนมอเตอร์เวย์เส้นบางปะอินโคราชเข้ามาถึงแปลงตรงนี้นะคะ แค่เพียง สาม กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ที่ดินสวยๆนะคะ อยู่ใกล้ความเจริญค่ะ ธรรมชาติวิวแบบใครต้องการความแบบธรรมชาติเลย ต้องแปลงนี้ค่ะ อยากนำเสนอเลย เห็นไหมคะ ธรรมชาติมากท้องฟ้าสวยวิวภูเขาล้อมไว้เลยค่ะ ตำบลท่ามะปรางอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะคะ ใครต้องการที่ดินแปลงนี้นะคะ สนใจแอดไลน์สอบถามเส้นทางหรือโทรหาปูได้ค่ะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด สี่ ค่ะ ที่ดินนะคะจำนวน สาม ไร่ค่ะ เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงขายในราคาไร่ละ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท ตำบลท่าปาง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ ยังไงฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ